ที่งานแสดงการบินนานาชาติที่ใหญ่ที่สุดของยุโรปอย่าง Royal International Air Tattoo หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า RIAT สองพันยี่สิบห้า หนึ่งในดาวเด่นที่ดึงดูดสายตาของผู้ชมและสื่อมวลชนมากที่สุดก็คือเครื่องบินขับไล่ไอพ่นสมรรถนะสูงจากปากีสถาน นั่นคือ JF-17 Thunder ซึ่งเป็นผลงานร่วมกันระหว่างปากีสถานและจีน ที่ถูกส่งเข้าร่วมงานอย่างเป็นทางการ และได้แสดงสมรรถนะที่น่าประทับใจจนทำให้ผู้ชมทั่วโลกต้องหันมามอง การปรากฏตัวของ JF-17 Thunder ที่งาน RIAT ไม่ได้มีความหมายเพียงแค่การโชว์ศักยภาพทางการบิน แต่ยังเป็นการประกาศความสำเร็จของปากีสถานในการพัฒนาและใช้เครื่องบินรบที่สร้างขึ้นด้วยความร่วมมือระหว่างประเทศ และยังสะท้อนให้เห็นถึงการที่ปากีสถานกำลังก้าวสู่การเป็นผู้เล่นที่สำคัญในเวทีการบินทางทหารระดับโลกอีกด้วย เครื่องบิน JF-17 Thunder หรือที่รู้จักกันในชื่อ เอฟ ซี หนึ่ง เซี่ยวหลองในจีนเป็นเครื่องบินขับไล่หลายบทบาทที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้มีต้นทุนการปฏิบัติการต่ำแต่ยังคงรักษาสมรรถนะที่สามารถแข่งขันกับเครื่องบินรบสมัยใหม่ได้อย่างน่าทึ่ง ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ไอพ่นคลีมูฟ อาร์ ดี เก้าสิบสาม ให้แรงขับที่เพียงพอสำหรับภารกิจทั้งการสกัดกั้น การโจมตีภาคพื้นดินและการลาดตระเวนทางอากาศ ในงาน RIAT สองพันยี่สิบห้า นักบินของกองทัพอากาศปากีสถานได้แสดงการบินผาดแผลงที่ทำให้ผู้ชมกว่าแสนคนต้องตื่นตะลึง เสียงคำรามของเครื่องยนต์ JF-17 ดังสะท้อนก้องไปทั่วฟากฟ้าขณะที่นักบินดึงคันบังคับพุ่งขึ้นในมุมเกือบตั้งฉาก ก่อนจะพลิกเครื่องอย่างรวดเร็วและดำดิ่งลงมาด้วยความเร็วสูง การสาธิตเหล่านี้ไม่เพียงแค่แสดงถึงความคล่องตัวและความสามารถของเครื่อง แต่ยังเป็นการแสดงถึงทักษะอันยอดเยี่ยมของนักบินที่ผ่านการฝึกมาอย่างเข้มงวด หนึ่งในช่วงที่ได้รับเสียงปรบมือและเสียงเชียร์มากที่สุดก็คือการแสดงการบินแบบ High G-Turn ที่ JF-17 สามารถโค้งเลี้ยวในมุมแคบด้วยความเร็วสูงอย่างน่าประทับใจ การเคลื่อนไหวที่แม่นยำและมั่นคงแสดงให้เห็นถึงระบบควบคุมการบินที่ทันสมัยของเครื่อง รวมถึงสมดุลระหว่างพลังและการออกแบบอากาศพลศาสตร์ที่ถูกปรับแต่งมาเป็นพิเศษ นอกจากการบินเดี่ยวแล้วที่งาน RIAT ยังมีการแสดงการบินแบบ Formation จากฝูงบิน JF-17 ซึ่งบินเรียงแถวอย่างสวยงามและทำท่าประสานกันอย่างลงตัว การแสดงนี้ไม่เพียงแต่ดึงดูดสายตาผู้ชม แต่ยังสื่อสารถึงความพร้อมรบและความเป็นทีมเวิร์กของกองทัพอากาศปากีสถานอย่างชัดเจน ผู้สังเกตการณ์ด้านการทหารและนักวิเคราะห์จากหลายประเทศต่างจับตาดูการแสดงครั้งนี้อย่างใกล้ชิด เพราะ JF-17 Thunder ถือเป็นโครงการที่มีความหมายมากต่อภูมิภาคเอเชียใต้ ปากีสถานได้นำเครื่องบินรุ่นนี้มาแทนที่เครื่องบินรบที่เก่าและล้าสมัย เช่น Mirage ไอ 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 และ เอฟ เจ็ด เพื่อสร้างความสมดุลทางอากาศกับประเทศคู่แข่งในภูมิภาค การที่ JF-17 แสดงออกอย่างมั่นใจในเวทีระดับโลก ทำให้หลายชาติเริ่มหันมาให้ความสนใจในฐานะเครื่องบินรบที่มีประสิทธิภาพคุ้มค่าและสามารถจัดหาได้ง่ายกว่ารุ่นชั้นนำจากตะวันตก นอกจากนี้ JF-17 ยังสามารถติดตั้งอาวุธที่หลากหลาย ตั้งแต่มิสไซล์อากาศสู่อากาศระยะใกล้และระยะกลาง จรวดนำวิถีโจมตีภาคพื้นดินระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ไปจนถึงอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านเรือ ทำให้เครื่องสามารถปฏิบัติภารกิจได้หลายรูปแบบโดยไม่จำกัดอยู่เพียงการต่อสู้อากาศสู่อากาศเท่านั้น จุดนี้เองที่ทำให้ JF-17 Thunder กลายเป็นที่จับตามองของหลายประเทศที่กำลังมองหาเครื่องบินรบสมรรถนะสูงแต่ไม่ต้องลงทุนสูงเท่ากับ เอฟ สิบหก หรือ Rafale เสียงวิจารณ์จากผู้ชมงาน RIAT สองพันยี่สิบห้า หลายคนกล่าวตรงกันว่าการแสดงของ PAF JF-17 Thunder เป็นหนึ่งในไฮไลท์ที่ดีที่สุดของงานปีนี้ แม้ว่าในงานจะมีเครื่องบินรบระดับท็อปจากชาติใหญ่อย่าง เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ Eurofighter Typhoon และ Rafale เข้าร่วมแต่ JF-17 ก็สามารถสร้างความประทับใจได้ไม่น้อยหน้าเลย ความสำเร็จขององค์การแสดงครั้งนี้ยังช่วยสร้างภาพลักษณ์เชิงบวกให้กับอุตสาหกรรมการบินของปากีสถาน โดยเฉพาะ Pakistan Aeronautical Complex พี เอ ซี ที่มีบทบาทหลักในการผลิตและบำรุงรักษา JF-17 Thunder ความสามารถในการพึ่งพาตนเองและการร่วมมือกับจีนทำให้ปากีสถานสามารถยืนหยัดในตลาดอาวุธและการบินได้อย่างมั่นคง การที่ PAF นำ JF-17 เข้าร่วมงาน RIAT ยังถือเป็นสัญญาณทางการทูตที่สำคัญ เพราะเป็นการเปิดโอกาสให้ชาติพันธมิตรและคู่ค้าได้เห็นศักยภาพจริงของเครื่องบินรุ่นนี้ในสนามบินนานาชาติระดับโลก และอาจเป็นก้าวสำคัญต่อการส่งออกไปยังประเทศต่างๆ ในอนาคตเช่นไนจีเรียและเมียนมา ที่ได้เริ่มจัดหาไปแล้ว สำหรับผู้ชมทั่วไปที่ได้สัมผัสการแสดงของ JF-17 ที่ RIAT สองพันยี่สิบห้า สิ่งที่ประทับใจที่สุดไม่ใช่เพียงเสียงคำรามของเครื่องยนต์หรือท่าการบินอันเร้าใจ แต่คือความรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของโลกการบิน ที่ไม่ได้ผูกขาดอยู่กับชาติมหาอำนาจอีกต่อไป แต่เปิดกว้างให้ประเทศที่มีความมุ่งมั่นและทักษะทางวิศวกรรมสามารถสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ได้เช่นกัน ในตอนท้ายขององค์การแสดงเมื่อเครื่องบิน JF-17 Thunder ลดระดับลงและแตะรันเวย์อย่างนุ่มนวล เสียงปรบมือจากผู้ชมทั่วสนามบินก็ดังกึกก้องไปทั่ว เป็นเครื่องยืนยันว่าการเข้าร่วม RIAT ของกองทัพอากาศปากีสถานในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่เพียงแต่สร้างความภาคภูมิใจให้กับชาติ แต่ยังกลายเป็นหนึ่งในบทบันทึกสำคัญของประวัติศาสตร์การบินสมัยใหม่อีกด้วย